สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจกโค้ดอั่งเปาของ TapCoin นะ ใครอยากได้โค้ดอั่งเปาฟรี อันดับแรกคุณต้องมีแอป TapCoin ก่อน คุณถึงจะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาได้ TapCoin เป็นแอปที่ดาวน์โหลดเกมมาเล่น แล้วก็สะสมคะแนนถอนเงินเข้า True Money Wallet การถอนเงินของ TapCoin ไม่เสียค่าธรรมเนียม แล้ว TapCoin เข้าใจว่ายังมีอยู่นะสำหรับคนที่ดาวน์โหลดแอปครั้งแรกก็สามารถกดถอนเงินออกได้เลยอยู่ที่ 1 บาท ใครยังไม่มี TapCoin ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ TapCoin ตัวนี้ทำได้เฉพาะ Android เท่านั้น ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถทำได้ ส่วนการหาคะแนนก็คือการดาวน์โหลดเกมพวกนี้มาเล่น หรือการเล่นมินิเกม นี่การเล่นมินิเกม คือวันก่อนน่ะนุชเห็นคอมเมนต์ของน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาดาวน์โหลดเกมมาเล่นแล้วคะแนนมันไม่ขึ้น คือนุชไม่แน่ใจนะคะ อันนี้บอกเลยว่าพี่ไม่ก็ไม่แน่ใจว่าที่คะแนนของเราไม่ขึ้นน่ะ เพราะว่าเรายังไม่ทำตามภารกิจที่เขาให้ครบหรือเปล่า เนี่ย อย่างอันเนี้ยเขาจะบอกเลยนะคะว่าเราเล่น 1 นาทีเราก็จะได้รับเหรียญอยู่ที่ 100 แล้วก็กิจกรรมอย่างอื่นจะอยู่ด้านล่าง เนี่ยค่ะ คือไม่แน่ใจนะว่าได้ทำครบไหม แต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยพี่ผมก็เล่นตามที่เขาบอกนะเล่น 5 นาที 10 นาที เล่นไปจนถึงเลเวลที่เท่าไหร่ แล้วก็คะแนนมันไม่ได้ ก็แนะนำให้เล่นตรงมินิเกมก็ได้ เนี่ยค่ะ เพราะว่ามินิเกมอ่ะมันจะมีคะแนนขึ้นแบบชัดเจนมาก มินิเกมไม่ต้องดาวน์โหลดนะคะ เพียงแค่เราเลือกเกมที่เราอยากจะเล่น แล้วก็กดเล่นไป แล้วก็คะแนนจะอยู่ตรงนี้ข้างบนตรงเนี้ยเราก็กดรับคะแนนได้ อันนี้นะ ส่วนกิจกรรมในหน้ากิจกรรมตรงนี้จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับภารกิจประจำวัน ภารกิจรายวัน ไม่ว่าจะเป็นการล็อกอิน กิจกรรมอื่นๆ หรือภารกิจอื่นๆ แนะนำเพื่อนโบนัส VIP การเป็นโบนัส VIP ของ TapCoin อ่ะ เข้าใจว่าตอนนี้มันน่าจะยากแล้วล่ะ เพราะว่า TapCoin อ่ะเขามีมานานแล้ว แล้วก็หลายคนน่าจะมี TapCoin อยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่มั่นใจว่าเอ้ยพี่ผมสามารถแนะนำเพื่อนได้ตามที่เขากำหนด แนะนำเพื่อน 10 คน 20 คนภายในวันที่เท่าไหร่ก็ไปแนะนำเพื่อนดูนะสำหรับคนที่ชอบ แต่ถ้าคนไม่ถนัดการแนะนำเพื่อนถามว่าแอปนี้มันถอนได้ไหม คือแอปเนี้ยรู้สึกว่าสามารถถอนได้โดยที่ไม่ต้องแนะนำเพื่อนนะ ไม่ต้องแนะนำเพื่อนเพื่อที่จะเปิดฟังก์ชันการถอน แล้วการถอนเงินของแอปเนี้ยรอไม่นานด้วย รอ 1 นาที 2 นาทีก็ได้รับเงินแล้ว ส่วนถามว่าแล้วมันได้จริงไหมพี่ เดี๋ยวให้ดูประวัติ อันนี้คือประวัติที่นุชแลกมานะคะ วันที่ 1 1 สิงหาคม อันเนี้ยก็ได้มาแล้ว แล้วก็ไม่ต้องลงทุนด้วย ลองดูนะ ส่วนการแจกโค้ดอั่งเปามาโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 100 ซอง โค้ดอั่งเปาจะอยู่ในหน้าแรก เนี่ยในหน้าแรกตรงเนี้ย หน้าหลักหน้าแรกตรงเนี้ย เสร็จแล้วก็โค้ดอั่งเปา โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ TapCoin เองหรือ Go Daily เองจะมีทั้งหมด 100 ซอง จะได้รับเงินตามที่แอดมินเขาสร้างให้นุ้ไม่ได้เป็นคนสร้างซองนะ แอดมินเขาสร้าง แล้วก็ใครที่มาเกิน 100 คน คุณก็จะได้รับเหรียญแทนอยู่ที่ 200 ซึ่งเหรียญเราก็เก็บเหรียญแล้วก็ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เหมือนกัน การถอนเงินไม่เสียค่าธรรมเนียม ส่วนโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกจะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ มีตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ตัวเลข โค้ดอั่งเปาของ TapCoin ก็คือ M ตัวเล็ก O ตัวเล็ก 5 7 5 8 A MO 5758 A เสร็จแล้วกดที่แลกรับ หลังจากนั้นก็ไปกดถอนเงิน นี่ระบบแจ้งไว้ว่าจะได้รับเงินภายใน 1-3 วันทำการ แต่เอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้รอนานขนาดนั้น ส่วนคนที่บอกว่ามันไม่ได้หรอกเงินฟรี ก็ดูตามนี้นะคะ มีให้ดูหมดแล้วว่ามันได้ยังไง แล้วก็มีหลักฐานให้ดูว่า เอ้ยฉันถอนได้จริงนะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่เราคนเดียวที่ถอนได้ คนอื่นที่เขามีแอปนี้เขาก็ถอนได้เหมือนกัน ใครที่เข้ามาแล้วแบบเพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆอ่ะ ก็ค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาไป มันไม่ได้มีแค่ช่องนี้ช่องเดียวที่แนะนำเว็บหรือแอปประมาณแบบนี้ มันมีช่องอื่นด้วย ถ้ามันไม่ได้จริง ก็ช่องอื่นเขาคงไม่รีวิวหรอกค่ะ ถูกไหมตอนนี้ในแอป True Money Wallet มีแจ้งเตือนแล้ว เนี่ยค่ะ มียอดเข้ามาแล้วนะคะ อยู่ที่ 20 บาท ใช้โค้ดเสร็จ รับเงินถอนเข้า True Money Wallet ทันที ใครมาช้าเกิน 100 คนก็ได้รับคะแนนแทนนะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจกโค้ดอั่งเปาของ TapCoin ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้วแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ